ความเชื่อ ความศรัทธา พุทธคาถา มหาอาคม ครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวด มันภาวนาจะเกิดคุณนักแล สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง บี เอส เอส POS Thailand ของเรานะครับ ช่องที่มีธรรมะ ความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกๆท่าน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือคำหนึ่งคำใดที่ได้กล่าวผิดพลาดพลั้งไป กระผมต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเนื้อหาในวันนี้ ผมขอเชิญชวนทุกท่านได้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ พระคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตั้งแต่โบราณกาลท่านกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หนึ่งผู้ใดมันสวดบทพระคาถานี้เป็นประจำ จะทำให้เทวดารัก เทวดาเมตตา จะคิดจะทำอะไรก็จะประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญ แต่หากผู้สวดสามารถรักษาศีลห้าไว้ได้ด้วยแล้ว บทพระคาถาบทนี้ก็จะมีพลังหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมจะพาทุกท่านมาเริ่มสวดบทพระคาถาบทนี้ แต่ก่อนอื่น ผมขอให้ทุกๆท่านตั้งจิตให้สงบ ทำสมาธิ แล้วเรามาเริ่มสวดกันเลยครับ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีสามสิบทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู อีกทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดส่งพลังมาประสิทธิยังตัวข้าพเจ้า เพื่อให้การสวดพระคาถาบทนี้มีความสำเร็จ และศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 อิมินาสการเรนะ ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ตัวข้าขอนอบน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากขืนขม ทุกข์ระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ข้าขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยรักษา อันพระบิดรมารดาของข้าเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนันตคุณะสัมปันนา ชะเนติ ชนากา อุโภไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาทาวันทามิ สาทรัง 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 อนันตคุณะสัมปันนา ชะเนติ ชนา อนันตคุณะสัมปันนา ชะเนติ ชนากา อุโภไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาทาวันทามิ สาทรัง อนันตคุณะสัมปันนา ชะเนติ ชนากา อุโภไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาทาวันทามิ สาทรัง อนันตคุณะสัมปันนา ชะเนติ ชนากา อุโภไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาทาวันทามิ สาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนา ชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนาอนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหัง มาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนาอนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะ สัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะสัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะสัมปันนาชะเนติชนาอนันตคุณะสัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง อนันตคุณะสัมปันนาชะเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง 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 อนันตคุณะสัมปันนาชะเนติชนากายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไปด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องอโหสิกรรมให้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ขอท่านทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสำเร็จดังใจดังสมประสงค์ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ